ครับสวัสดีนะครับวันนี้นะครับ มาอัปเดตให้ดูนะครับ ข้าวกขอสี่เก้าแล้วครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าวก็ตอนนี้ก็ได้ ยี่สิบห้าวันแล้วครับ หว่านไปวันที่สามนะครับ สิงหานะครับ นี่ ให้ดูกันนะครับ นี่ครับ ก็เปิดน้ำเข้าบ้างครับทีนี้ ฝนตั้งเขามาครับเต็มที่เลยครับโอ้โห สุดสุด นี่ครับ ดำมืดมาทั่วทิศครับ ดูครับ โอ้โหรอบด้านเลยครับให้ดูนะครับ แต่สบายครับตอนนี้มันขึ้นละ ดูครับ นี่ก็ใส่ปุ๋ยไปได้ห้าวันแล้วครับ ก็ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับ เขียวดีครับ ให้ดูนะครับ เอ่อพวกหญ้านี่ก็ ดูแล้วก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดูกันเรื่อยๆนะครับต้องคอยเก็บ คอยดูแลครับ ส่วนพวกหนอนเพี้ยนี่ก็ ยังถือว่าไม่ค่อยมีนะครับ ดูครับ เขียวๆนะครับ ฝนเริ่มรินแล้วมาเอาแล้วครับ <laughs> ฝนตกกันให้เห็นครับ นี่ ถ่ายให้ดูครับ เอาไงดีครับกลับบ้านนะครับ โอ้ฝนลงแล้ว เริ่มจะหนักด้วยนะครับ ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้ฝนตกครับ โอ้โหครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ